เกลือนี่มันเค็มไหม เคยกินเกลือไหม เค็มไหม ทำไมมันเค็มอ่ะ นี่มันเอาอดีตมาตอบนั่นน่ะ ตอนนี้เกลือเค็มไหม ไม่เค็มเพราะไม่มีเกลืออยู่ในปาก ที่ตอบว่ามันเค็มคือเอาสัญญาในอดีตมาตอบไง เคยกินเกลือมาแล้วเนี่ยเนาะเกลือมันจึงไปเค็ม มันเค็มอยู่ในอดีตแล้วมันก็มาเค็มอยู่ในความจำ เนี่ยวิธีที่ความทุกข์มันเข้ามาสู่สมองเราอะ เข้ามาในไหน หน่วยความจำ ความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อห้าวันที่แล้ว มาที่นี่นั่งสมาธิอยู่ดีๆน้ำตาไหลเพราะอะไรเพราะคิดถึง ตัวเองถูกด่าถูกว่าแล้วสมเพชตัวเอง ตอนนั้นมันไม่มีเวลาได้คิดเพราะมันเมาหมัดอยู่ พอมาที่นี่นั่งปุ๊บน้ำตาไหลพรากพรากพรากเห็นหรือยังความทุกข์เกิดขึ้นไปครั้งหนึ่งในอดีต พอเราคิดถึงอีกครั้งหนึ่งในปัจจุบันมันก็ทำให้น้ำตาไหล ฉะนั้นในการฝึกเจริญสติ สติมีสองแบบ สัมมาสติและมิจฉาสติ มิจฉาสติคือการระลึกรู้ที่ไม่ถูกต้องคือระลึกรู้ถึงอดีตและระลึกรู้ถึงอนาคต เราไม่เอา เอาสัมมาสติคืออยู่กับปัจจุบันขณะตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นเช่นตอนนี้เรากำลังฟังอยู่เรารู้ไหมว่าเรากำลังฟังอยู่ฟังอยู่ก็รู้ว่าฟังรู้ไหม มีหลายคนที่ฟังอยู่แล้วก็คิดอยู่ด้วย อันนี้ก็ไม่ถูกนะฟังก็คือฟังล้วนๆเลยหลักของปัจจุบันขณะคือเติมตัวรู้เข้าไปทุกเรื่องที่คิดทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูดทุกครั้งที่เคลื่อนไหวสัมมาสติคืออยู่กับปัจจุบันขณะตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น